มาข้าวฮ้อนๆเลยเด้
นี่ครับมาครับมากินนำกันครับมื้อนี้เอาแต่เดึกแต่เช้าเลย
แม่น ดิบก็มีดิบเครื่องหนึ่งลวกน้ำลวกสำลาดอก
จิ้มจุครับนี่
มีหอมโรยพร้อมเด้
จิ้มจุจ้ำแจ่วบีครับนี่
นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินครับผมมาแล้วพี่น้องมากับพ่อ พ่อพ่อจ๋าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับมื้อนี้มาอีกแล้วครับมื้อนี้
มานี่มา
กิน
เนื้อสะดุ้งน้ำห้อนขาลายพี่น้อง
เนื้อ ขาลายครับจิ้มแจ่วครับบังหำซื้อมาแต่ตีสองพุ่นครับมื้อนี้
จิ้มจ้ะ ตีสองไปเอามาตาผลได้ทางเลยปตทพิบูลผลนี่ก็ค่ำมาเขาห้อนเลยเด้
ครับมื้อนี้ นี่ครับมาครับมากินนำกันครับมื้อนี้เอาแต่เดึกแต่เช้าเลย
แม่น ดิบก็มีดิบเครื่องหนึ่งลวกน้ำลวก สำลาดอก
จิ้มจุครับนี่
มีหอมโรยพร้อมเด้
จิ้มจุจ้ำแจ่วบีครับนี่
นี่มีหอมโรยพร้อมมาเด้อพี่น้อง
นี่ มาครับมากินนำกันครับนี่
สดน้ำต้มพร้อม
หำไปซื้อมาแต่ตีสองผมก็ลุกแต่ตีสองขึ้นไปหาเห็ดครับมื้อนี้
<laughs>
ได้เห็ดมาสองถุงบักใหญ่ครับมื้อนี้
แม่นครับเดี๋ยวมื้อหลังสิพาพ่อกินหนึ่งเฮ็ดแต่ว่ามื้อนี้แจ่วขมดีบ่
โอ้ ขมคักหลายครับ
ขมบีเทิงบีเทิงเพียเด้
ทั้งบีทั้งเพียครับมาครับมากินนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่นนี่เด้อสอน
มื้อนี้ครับ
ลวก
จิ้มผักพัน
ลวกกะจักหน่อยพี่น้องผักกะผักกันนั่นน่ะผักกันหยังก็ผักซี่ จุน้ำ
สดก็มีครับ
หยาบบ่
ลวกก็มีแก้วบีครับคักหลายแล้ว พ่อแม่พี่น้องมากินนำกันครับนี่ <laughs> เอาแต่เดึกแต่เช้าเลยมื้อนี้
แต่ตีห้าที่หกโมง
ครับ
แซ่บบ่เผ็ดบ่แจ่วบ่เฮ็ดเผ็ดเด้
กินแล้วผมก็สิ ไปเกี่ยวหญ้ามาถิ่มให้ควายครับก็ไปบ้าไหครับ เพิ่นเขาเจ้าโทรมาว่าให้ไปเบิ่งงัวครับบ้าไหมื้อนี้แต่เดึก เขาเจ้าสิขายหั่นห้าหกตัวครับ
ไปซื้องัวไปส่งตลาดพี่น้องเอามา
ซื้อมาส่งตลาดครับ
เฮาซื้อมาเฮาก็มาผุนกับหลาน อยู่ข้างบ้านน้องแสงลูกเอื้อยเพิ่นละลูกเขยเอื้อยเพิ่นนะครับพี่น้องก็ไปผุนก็หุ่นกันหลายคน
คักหลายครับพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันครับ
<laughs>
ลวกมาไหมสดร้อนเด้อครับนี่
เนื้อแบบสดเลยเอาลงจากรถ
ลงมัมบางใหญ่ครับตุ้ยแก้วบีครับ
เอ้ยแซ่บ มันหยาบบ่ หยาบบ่เขาว่ามันเขาว่ามันหยาบเนื้อขาลาย
พอดี พอดีครับ
กินแต่เช้า
ข้ามข่าวตุ้ยแก้วบีครับ
<laughs> ของเขาตุยแต่บีโอ้ลืมคนพี่เขาควายทั้งลมบี
โอ้ย
บีสองถุงพุ่นเลย ต้มก็มีให้ลองน้ำมีเนื้อพร้อมเลยไม่อัน มีใส่เพียตัดให้น้ำมีเนื้อพร้อม
ครับเนื้อมีไหมครับเอามาจากพี่บูลครับด้วยปั๊มปตทไปนี่ครับทางไป
ข้างไปเนาะ
อุบลครับนี่ ที่ สามเขาจะว่างขายนะครับตลาดพิบูล
ตีสามตรงได้มาสองโลแต่ว่าเฮ็ดบ่เบิดย่านกินบ่เบิดย่านพ่อยำบ่ได้นำ
นะครับ ห้ามขาวตุ๋ยครับขมลำครับนี่ทั้งเกี๊ยวทั้งเพียทั้งบีครับ
แซ่บบ่ มักบ่แนวนี้
แซ่บ
มักคักพี่น้องแต่ว่าคันเอาพวกอาหารทะเลพออาจสิกินนำบ่ได้ สดก็มีเลย นี่ขาลาย แต่ว่าสดมันอยากสิหยาบเอาแม่พ่อเฮา ฝนใหญ่ตกได้อยู่เมืองพิมูลตกแห้งเด้
ฝ่าห้องหึนๆเลย
มาเช้านี่ตกแห้งได้เฮาไป อยู่เมือง
นะครับเนื้อขาลายครับขาหลังนี่ตุ๋ยแก้วบี
พ่อไอพี่น้องครับมาเด้อมาพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำบักหลากับพ่อ
ครับผัก พันครับ
ทดลองหยาบ อืมขมคัก
สดน้ำรองครับ ขมลำครับ
มันอันอุ่นมามันอยากบ่ฮ้อนปานใด
โอ้
ต้มเพีย ต้มเพียไปเปื่อย ต้มเนี่ยขาลายใส่เพีย ตะเวนบ่อนขึ้นซ้ำพี่น้องเอาแต่เด็ก ข้าวมันร้อนเริ่มโซ่ของเขา คุณพี่น้องเห็นเขาแล้วอุ่นใจ
อุ่นท้องอยู่เบิดมือครับบ่ฮักจะกินข้าวเช้าก็ได้นี่ จะกินเนื้อล่ะอยู่ได้อยู่เบิดมือครับ
มักแม่นบ่พ่อ
มักอยู่
ของเสียเลยเนาะบ้านเฮาก็ไปหากันมีการมีงานคันบ่มีเนื้อก็บ่แม่นการแม่นงาน เออ
นี่ครับคำบักใหญ่ตุ๋ยผักพันครับนี่ ตุ๋ยแก้วบีเอาเพียห้อยทั้งหนาบีซีดลง นี่ครับ
อืม ล้างอย่างดีแล้วล่ะผัก ม่วนเลย หอมคักโคตรเอาน้ำต้ม ใส่ก็มีเครื่องในมัน
สดน้ำรองลงน้ำกวนครับ
บ่ต้อง
แขวบ่ดีปานไหนครับแต่แขวดีนี่สิกินได้แซ่บกว่านี้แขวผมเดือบ่หลายออกเบิดล่ะ สดน้ำรองน้ำกวนครับน้ำต้มเพียห้วยนาครับ
แม่นครับ เอฟ ซี ว่าสิพาให้พาไปใส่ฟันปลอมใส่บ่
โอ้ยบ่
เต็มปากเลยยำยำกินหยังก็แซ่บแต่ว่าสิรักษาอันนี้เนี่ย
มันสิรักษาหยาเอาธรรมศาสตร์นี่แหละครับ
ธรรมชาติก็กินหยังก็ บ่ค่อยแซ่บแล้วว่าบ่มีข้าว
นี่ครับข้ามเขาตุ๋ยจำแก้ววีครับนี่เนื้อสดๆตัวนี้
สดอีหลี
ลวกก็มีครับ
เพิ่นเอามาใหม่ๆเลยนี่พอไป เมื่อเช้าเพิ่นกำลังแกะถุง
ครับตุ๋ยข้ามเขาตุ๋ยจำแก้วครับ
เอ้ย
โอ้ยคักหลาย
ขมบ่ เฮ็ดเผ็ดมันกินบ่ได้ เป็ดไข่ก็เลย
ไข่อยู่ใส่
อยู่ซุ่ม อยู่ในถังสีฟ้าๆไข่บักหลายหน่วยหนึ่ง
โอ้ยเอาซุ่มค้างไว้เดี๋ยวหมาจะขึ้นกิน
ซอซอ
ทำไรอีกเนี่ยจักซุ่ม
ขึ้นมันมันไข่มันมันสิบกว่าหน่วยแล้วบ่ ข่อยไปส่องเบิ่งเอ้าเป็ดมันคือไปหมุนอยู่ในสุ่ม ผม
เห็นบ่
เนี่ย ซุ่มเก่าก็เอาเกลือเข้าแม่มันก็พาหนีอีกอะหนีลงให้หน้า เป็ดหน่อย หุ่นครับพี่น้องบักป่องเมื่อวานนี้ถ่ายบักป่องลง YouTube เลย อาบน้ำให้ซองมือแล้วมาเอาสบู่ให้อย่างดี อาบน้ำแล้วเขาขอกินหัวอาหาร สิผลให้มันขนงามๆสิหาแนวมาทาเขาคงเพิ่นเข้าหยังมาทาเขามันคือดำแนว ฮาพอ
น้ำมันมะพร้าว
ทาเขาทาเล็บมันบ่
ทาขาวทาตัวให้มันให้มันดำ เห็นเขาเจ้ามาโซ่น้ำกันครับที่วันที่สองวังสะแบงไต่ครับผมเก่าข้วยใหญ่ไปโซ่เพิ่น
อืม
สู่เขาบ่ได้หรอกครับผมหน่อยราคาแสนสองแสนน้องเขาราคาหลักสามล้านครับ
ข่วยเจ้าเงินอุบลเจ้าบิ๊กอุบลนะปะ
บิ๊กอุบลครับไปประกวดปทุมธานีได้ที่สามครับ
ใหญ่คัก
ของผมบ่ทอเขาแล้วหลักแสนแต่ของผมใหญ่ในหมู่บ้านใหญ่นะของเกียมครับ
พอต้อง ต้องพุ้นหัวอาหารแล้วก็ บำรุง มันจังสิใหญ่ บางตอนมันก็มีเอ็นเอาเอ็นมันออกหรือบ่เอ็นจังซี่เนี่ย มันสิหยำบ่ได้มันหยาบ กินได้หลาย แซ่บมื้อนี้เมนูเด็ดบ้านเฮา แต่งกับข้าวกับน้ำมากินนำกันเด้อพี่น้อง
ต้มน้ำเพียครับ รองลงน้ำกวนขมลำครับ
สดอีหลี อืม
อิ่มอะไร
ยำบ่ได้ก็เอาออกเด้อด้วยยำบ่
พอแล้ว
เอา
เกี่ยวหญ้าให้ป่วย
เกี่ยวหายโคตรว่า แม่นครับวันนี้พ่อก็สิ ไปเกี่ยวหญ้าให้ควายบักปองลูกไส้หลาเพิ่นนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เอามาอาบน้ำ อาบน้ำให้สามมื้อละถูสบู่ให้อย่างดีเอาแปรงขัดเพิ่นเด้อ ลงคลิปไปเมื่อวาน ครับผมพี่น้องกะ สำหรับคลิปนี้กะเป็นเนื้อขาลายเนาะพอเนาะ
แม่น
แซ่บแม่นบ่มื้อนี้
แซ่บ
แซ่บแล้วก็แจ่วขมอำลำอีเทิงเพียเทิงบีแล้วก็มีน้ำซุปสดพร้อม แซ่บกะพี่น้องสุขุสุคนก็จะเห็นพ่อจ๋ากับบักลากินเป็นตาแซ่บนะครับพี่น้องมาโซ่พี่โซ่น้อง
นะครับคำสุดท้ายครับ
แม่นครับผม
ผมก็สวยเนี่ยจังหน่อยเดี๋ยวไป
คำสุดท้าย
เฝ้าเกี่ยวหญ้าไม่คุ้ยครับผมจะไปทางหน้าอยู่ครับ นี่ครับคำสุดท้ายครับ
ครับผม พ่อจ๋าปิดคลิปพักกันเรื่อง
น้ำรองลงน้ำกวนครับ
บู๊ยนี่เอาตอนเนี่ย อืม บู <laughs> แซ่บพี่น้องครับกะ เป็นเนื้อขาลายเนาะ แก้มผักบ้านเฮา บรรยากาศแต่ตีห้าหกโมงแต่ดึกเลยครับ กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์บักลากับพ่อจ๋านำในเด้อฝาก
ส่วนห่านนี่ไว้
ต้นห่างแล้วพี่น้องควายบักปองกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเดินทางไปไสมาไสปลอดภัยให้พ่อจ๋าฝากอย่างนะครับผม
มื้อนี้ก็บ่มีหยังฝากครับฝากมาหำหน่อยนี่นะครับ
แม่นครับผม
พอแม่บ่มีครับมิตรพ่อครับอยู่บ้าน
แม่นครับอยู่บ้านครับเอื้อยครับอะ
ขอฝากขอฝังนะครับเฮ็ดไปเรื่อยครับจน
พุ่นละจนกว่าสิพุ่นละ <laughs> มีเบิดทุกอย่างให้พ่อให้ครอบครัวสำบายกะ
ครับ
กราบโดยคำว่าขอบคุณที่เขามารับชมคลิปพ่อจ๋าน้องนาวินนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย